ฮัลโหลพี่แม็ก ตอนนี้อยู่เชียงคานครับ
มาเล่นน้ำเนี่ย โอ้ยเล่น รอบกลุ่มเลยรอบกลุ่ม
ไปไม่ได้พี่
โอเค
ตอนนี้ผมอยู่เชียงคานฮะ พี่แม็กเขาอยู่ ที่กรุงเทพ เล่น songkran อยู่ โชคดีนะพี่แม็ก
เซ็นทรัลเวิลด์ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ
Yeah ครับ
เป็นอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพที่มีเล่นกันทุกปี
ใช่แต่ว่าปีนี้พิเศษนะ
หลังๆมาเนี่ย พิเศษบอกแล้วปีนี้ระดับโลก
อ่ะฮะ
Guinness World Record มา record สถิติคนเล่นน้ำมากที่สุดในโลก
ครับผม เรียกว่าเราสองคนที่มาเป็นส่วนในงานในวันนี้
วันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า World Largest Water Game Guinness Book มา record เลยนะ
ครับผม
กติกามีง่ายๆเขาให้เวลา 10 นาทีจำนวนคนที่มากที่สุดยิงใส่กันเล่นน้ำติดต่อ
ยิงปืนนะ
ถูก
ครับผม
ติดต่อกัน 10 นาที ซึ่งเดี๋ยว 10 นาทีนั้นเราจะอยู่ข้างใน
เนี่ยที่ผมเห็นที่แบบแต่ละคนเขามากันเป็นหมู่คณะมาเป็นแก๊งเรือแล้วเราสองคนไหวไหม
เพื่อลุย มาเป็น แก๊งเสื้อขาวลุยอยู่แล้ว
อยู่แล้วดิ
มีปัญหาเสื้อขาวหัวนมดำอย่างเราเนี่ย มันไม่มีทางกลัวอยู่แล้ว
โอเคโอเค
แต่เดี๋ยวเรารอเวลาเข้าไปลุยกัน
ได้
อันนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
กะด้วยประมาณสายตานี่ก็หลายพันอยู่นะ
สามไหม3,000
เป็นไปได้เป็นไปได้เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวเลขที่นั้นว่าเขาได้คนจำนวนเท่าไหร่เล่นตอนนี้
น่าจะ โอเคครับ
นะเดี๋ยวไปลุยกัน
ไปดีกว่า
ไป Guinness World Record The biggest water game in the world นะฮะ ได้ number มา 2,000 กว่าแล้วแปลว่าอาจจะเป็นคนที่ 2,000 กว่าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวลองดูจำนวนที่แท้จริง 2,000 กว่านะ 2,000 กว่าแล้วเงิน 2,000 กว่า ตอนนี้เราอยู่กับคุณแก้มนะครับผมซึ่งเป็น ผู้ประสานงานโครงการนะถามคุณแก้มอย่างเดียวเลยครับวันนี้เป็นวันทำสถิติโลก World Record Time ครับผม ตั้งใจไว้ว่ากี่คนครับ 3,000 คนขึ้นไปโอเคเดี๋ยวต้องไปแล้วครับขอบคุณมากครับ 3,000 คน 3,000 กว่าคน 3,000 กว่าคน
ที่ผมทำได้
ผมตามไปคุยกับคุณแก้มหน่อยตลอดเลยนะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะจบกันที่กี่คนนะ
ครับ ใช่
รอดูกัน
ว่ามี3,800อ่ะ
เฮ้ยถึงงั้นล่ะ ไอ้ผมว่า 3,500 รอดูดีกว่า
โอเคโอเคตามนั้น
ไปนะ
โอเค
ทุกคนแบบโอ้ยิงกันกระฉูดมากนะทำสถิติ แกรอบอยตอนเติมน้ำพี่ไงเติมน้ำที่นี่ว่าจะยังไง
ไปต่อพี่สีลมสีลมสีลมนะโอเคไป คนมันไหมมันนะ เป็นไงพี่บรรยากาศเมื่อกี้
โหดอ่ะ
สดนะ
ใช่
ยิงไอ้จังหวะที่วิ่งเนี่ย ปัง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  ไม่ใช่ไม่เจ็บนะบางครั้งเจ็บนะ แรงบ้าน แต่ก็สนุกนะ
อีกจุดหนึ่งที่คนกรุงเทพนิยมไปก็คือที่เคยไป
สีลมนะ
จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปสีลมมันนิดเดียว นะ สีลมเนี่ยถือว่า
เป็นไงบ้างพี่
วัน songkran ของกรุงเทพเนี่ย ก
คึกคืน
ลางคืนเนี่ยเขายังเล่นกันอยู่ แล้วก็คึกมาก มีไม่กี่จุดนะมีสีลมนี่แหละที่เป็นจุดแบบไฮไลท์เหมือนกันที่กลางคืนเขาก็มาเล่นกัน
การเดินทางไปสีลมนะฮะ สามารถไปได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS รถไฟใต้ดิน รถโดยสารประจำทาง แต่ครั้งนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปโดยตุ๊กๆครับ โดยใช้ถนนราชดำริ
เป็นอีกจุดหนึ่งสีลม
นี่ต้องบอกว่าอย่างที่แม็กบอกไว้เมื่อกี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เยี่ยมที่สุดของกรุงเทพ
songkran กลางคืน
ครับผม
มีไม่กี่จุดหรอก อดใจไม่ไหวแล้ว
เจอข้างใน
เห็นคนแล้วอยากลุย
ดีกว่าลุย
Sing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. This is the brand new thing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. This is the brand new thing. And you're never gonna see me if it's long. And I'm always gonna argue if it's wrong. And that's just the way I'm going on. I never used to ask, it was go, go, go. That's because I knew I had a much better flow. You might see me after the show, but I really don't know. It's certified, we don't comply, we won't reply. It's hawk and side, that's never dry, it's always tight. Now let me check the level, cause I never die. I can see much more, I got a special eye.
ที่บอกไปตอนแรกนะคนเยอะจริงๆแล้วก็สนุก
มันว่ะสีลมมันว่ะ
ได้เจออะไรแปลกๆเอางี้ดีกว่าได้เจอของแปลกๆ
ใครไม่อยากลุยกลางวันอ่ะ มาลุยที่นี่คืน
ไม่ร้อนด้วยไม่ร้อน
หรือใครแบบ hardcore มาซัดตั้งแต่เช้ายันกลางคืน
ใช่ก็มาที่นี่เลย
ที่สีลม คนเยอะมาก
This is the brand new thing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. This is the brand new thing. Mary, Mary, the visionary. Throw these words so tight it's scary. It's not been done, so don't compare me. You're all just bums and fools and fairies. Sometimes I don't feel satisfied, but my boys are on my side. Can you feel the pack, see the pride? You had an open goal, but you hit it wide. Now you're slipping on the slide. You had a shit scene and the whole thing died. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. This is the brand new thing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. Now we'll sing along when I sing. This is the brand new thing.